รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลผมบินบรรลือฤทธิ์ครับ
ผมเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ครับ
คุณเอกพันธ์ครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนกันครับ
เราอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับผม วันนี้เราจะมาให้กำลังใจครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมทราบเรื่องราวแล้วอาจจะไม่เชื่อเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับครอบครัวนี้ก็ได้ครับ
กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญหากคุณผู้ชมไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นอย่างไรนั้นส่งผ่านแรงใจให้กับพวกเขาไปพร้อมกับเราครับ
เชิญครับ
หลายครั้งที่เราได้ดูหนัง ดูละครเศร้าที่ถูกขีดเขียนบทให้ชีวิตของตัวละครพบกับอุปสรรคต่างๆนานา แต่ใครจะคิดว่าบางครั้งชีวิตจริงของคนเราก็ลำบากยิ่งกว่าละคร ชีวิตของคุณอุมาพรและสามีเป็นครอบครัวที่มีฐานะยากจน สภาพความเป็นอยู่ก็ลำบากอยู่แล้ว แต่ต้องมาพบกับข่าวร้ายอีก เมื่อลูกคนแรกที่ตั้งตาเฝ้ารอ คลอดออกมาเป็นเด็กพิการทางสมองช่วยเหลือตนเองไม่ได้
เจ็ดแปดเดือนก็หน้าตาเริ่มเปลี่ยน โครงสร้างจมูกไม่มี นิ้วมือนิ้วเท้าเริ่มรู้เลยค่ะ ว่าเขาไม่ปกติแล้ว รู้สึกพอน้องเป็นแบบนี้ปุ๊บแม่ก็ต้องเลี้ยงเขาอยู่ตลอดตั้งแต่ตั้งแต่มีเขามา พ่อก็จะทำงานคนเดียว
จนกระทั่งเจ็ดปีต่อมา ครอบครัวได้มีลูกสาวฝาแฝดทำให้รายได้ทางเดียวจากพ่อไม่เพียงพอ และโชคชะตาของพวกเขายังถูกขีดเขียนให้พบกับอุปสรรคที่หนักที่สุดในชีวิต
ก้าวลงจากรถไม่ได้ ลงมาดูพอเห็นแล้วไม่อยากจะมอง คิดอะไรไม่ถูกแบบโหหมดแล้วคงไม่มีอะไรเหลือแล้วแค่แค่ตอนนั้นก็ย่ำแย่ชีวิตก็แย่อยู่ ไม่รู้จะแย่ยังไงแล้วค่ะ พอมาเจอสภาพแล้วก็ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ตรงไหนอะไรยังไงคิดไม่ออกค่ะ
ดูเหมือนว่าแสงสว่างความหวังในการมีชีวิตที่ดีขึ้นจะมอดไหม้ไปพร้อมๆกับบ้านของเธอ โชคยังดีที่ได้รับการช่วยเหลือจากอบต.และคุณครูของลูกช่วยกันรวบรวมเงินสร้างบ้านหลังเล็กๆให้ แต่ชีวิตในระยะยาวของครอบครัวนี้จะเป็นอย่างไร และบางทีลูกสาวฝาแฝดอาจจะต้องออกจากโรงเรียนหลังจบป หก เนื่องจากครอบครัวไม่มีเงินส่งแล้วครอบครัวของคุณอุมาพรจะพ้นวิกฤตครั้งนี้ได้อย่างไร และเมื่อรายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังทราบเรื่องราวจึงเดินทางมาเพื่อให้กำลังใจและช่วยเหลือครอบครัวของคุณอุมาพร เรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามกันช่วงหน้าครับ ช่วงที่แล้วเราได้ทราบเรื่องราวความโชคร้ายต่างๆที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของคุณอุมาพรมาติดตามว่าพวกเขาจะผ่านวิกฤตนี้ได้อย่างไร
เมื่อวันที่สามเมษาที่ผ่านมาพี่พี่กายค่ะ ก็ได้ถูกไฟไหม้บ้าน
ตรงนี้หรือเปล่า
พอดีว่า ตรงนี้เลยค่ะ
ที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
นี่คือบ้านใหม่ที่สร้างขึ้นมา
ใช่ค่ะ จากนายกอบตแล้วจากคณะคุณครูประจำชั้น
คือมาช่วยกันสร้าง
ใช่ค่ะ
ที่เห็นข้างหลังนี้คือนี่เราซื้อไหม
อ๋อนี่เหรอคะ
ไม่ของทุกชิ้นทุกอย่างนี่คนเขาเอามาบริจาคให้
ค่ะ อันนี้เขาให้ค่ะ ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวลองเล่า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 เหตุการณ์หน่อยว่ามันเป็นยังไง
มันมีงบประมาณงบประมาณสร้างห้องน้ำให้คนพิการลูกชายค่ะ
อ่า
ก็จะมาสร้างให้ บนบ้าน หนูก็เลยแฟนกับเพื่อนๆก็ไปหาไม้ไม้แบบที่จะมาทำแบบสร้างห้องน้ำค่ะ
อ่า
หนูก็เขาก็โทรตามหนูก็ไปดู ก็วันนั้นไม่รู้ว่านึกยังไง ปกติหนูจะต้องเอาลูกนอนไว้ที่บ้านลูกชายค่ะ
อืม
แล้วหนูไปอะไรหนูก็จะรีบกลับมาดูลูก
อืม
วันนั้นไม่รู้ว่ารู้สึกยังไงก็เออเอาบอกลูกสาวว่าเอาพี่ไปด้วยดีกว่า พอไปอยู่นั่นได้สักประมาณ บ่ายสองโมงครึ่ง ก็มีคนโทรตาม โทรตามบอกว่า บ้านถูกไฟไหม้ค่ะ
ตกใจไหม
ตกใจค่ะ มาถึง
โอ้โหนี่เราคิดไปถึงว่าถ้าเกิดเราไม่เอาน้องผู้ชาย
ใช่ ค่ะ
ไปด้วย ก็คงจะต้องอยู่ในกองกองเพลิงลูกคนผู้ชายนี่คือลูกเป็นลูกคนพิการใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นอะไรนะฮะ
ในบัตรคนพิการเขียนว่าพิการสมองและสติปัญญาค่ะ
พูดได้ไหมครับ
พูดไม่ได้ค่ะ
พูดไม่ได้
ค่ะ
ตอนที่ไฟไหม้เนี่ยแล้วเงินที่เรากู้มาเนี่ยไหม้ไปกับไฟด้วยเหรอ
ค่ะ ไม่ไปหมดเพราะว่าไม่ได้ฝากธนาคารก็กะไว้ว่าถ้าเกิดห้องน้ำงบที่เขามาทำให้มันไม่พอก็จะเอาเงินตรงนั้นมาทำให้มันเสร็จค่ะ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไงบ้าง
ไม่รู้จะทำไงบอกไม่ถูกเลยค่ะแบบช็อกเลยค่ะ จะเอาเงินตรงไหนไปใช้หนี้ธกสตอนนี้ก็ดอกธกสก็รออยู่ ส่วนลูกสาวตอนนั้นหนูยังลงลงจากรถไม่ได้ เขาก็บอกว่าคนที่เขาเห็นเขาสงสารน้องบอกว่าแล้วหนูจะไปอยู่ที่ไหน
ลูกสาวจะให้ออกจากโรงเรียนเพราะอะไรอ่ะ
มันเพราะว่าเขาจะจบป หก แล้ว แต่คราวนี้หนูไม่มีเงินส่งเรียน ต้องเสียเงินซื้ออุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าอะไรใหม่ทุกอย่าง แล้วมันสองคนอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็ไม่มีเงิน เพราะว่า
เอาแล้วรายได้ทุกวันนี้ที่มาจากไหน
ก็มาจากเบี้ยยังชีพคนพิการ แล้วก็พ่อเขาบ้าง ถ้ามีงานก็มีเงินค่ะ
ไม่ไม่ได้มีประจำ
ไม่มีประจำค่ะ
ไม่ได้ทำงานประจำที่จะต้องได้เงินมาตลอดเวลาขอให้คุณแม่เล่าถึงน้องสองคนน้องพริ้งกับน้องพราวหน่อยครับว่า
ไม่ ค่ะ ค่ะ
เขาเป็นยังไงบ้างเขาช่วยเราไหมอะไรยังไง
เขาก็เป็นเด็กดีค่ะแต่ แบบเรื่องช่วยเหลืองานบ้านช่วยดูแลน้องดูแลพี่เงี้ยเขาดีมากงานบ้านเขาก็ช่วยทุกอย่าง
อืม พอได้แบ่งเบาภาระของแม่ไปบ้าง
ค่ะแบ่งเบาภาระค่ะ
นะครับ สงสารแม่ไหมลูก สงสารนะ
เขาเป็นเด็กที่กตัญญูแบบกินอะไรเขาจะ เสียสละให้แม่กับพี่ทุกวันนี้เขาเจอเงินใครเขาก็ไม่เอาเขาก็จะให้ครูประกาศหาเจ้าของ หนูก็ดีใจที่ลูกเป็นคนดี
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะมอบเงินให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับไว้เป็นกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตต่อไปนะครับอ่านี่ครับ หนึ่งหมื่น บาท
พร้อมด้วยถุงยังชีพหนึ่งถุงนะครับ มอบเอาไว้เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นให้กับครอบครัวนะครับ สะเทือนใจนะ
อืมมันมันมันก็ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจเหมือนกับเคราะห์ซ้ำกรรมซัดแต่ถ้าคนเราเนี่ยมีความหวังนะ
ต้องสนิท
แล้วก็ มีลูกที่ดี อบรมสั่งสอนลูกที่ดีลูกก็สามารถช่วยเหลือพ่อแม่ได้
พ่อแม่เขาหรือตัวน้องๆฝาแฝดเองอาจจะทำ ในสิ่งที่สิ่งที่ดีแล้วชาวบ้านแถวนี้รอบๆแถวนี้ก็คือเกิดความเมตตาและสงสารนะครับ
ที่ใช่
คือพร้อมที่จะช่วยเหลือทุกอย่างผมว่าสิ่งนี้แหละ มันเป็นสิ่งที่ คอยสนับสนุนเขาในสิ่งที่เขาทำความดีไง
เอาละครับวันนี้รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวังโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลขอเป็นจุดเริ่มต้นจุดประกายเล็กๆ
ให้พวกเขามีความหวังเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอขอบคุณเรื่องราวการสู้ชีวิตของคุณอุมาพรที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาแม้ว่าจะยากลำบากเพียงใดก็ตาม รายการโฮปประกายแสงแห่งความหวัง โดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
Amarin Tiwi.